งานซ่อมเปลี่ยนซิปกางเกงยีนนะคะ อันดับแรกก็เลาะซิปออกมาก่อนนะ เลาะซิปออกมาจากตัวกางเกงเลยจ้า เสร็จแล้วเราจะเย็บซิปประกบกับสาบกางเกงนะคะ วางหัวซิปอย่าให้เลยจุดที่เราต้องวนโค้งซิปออกไปนะคะ ให้มันอยู่เลยขึ้นมานะคะ ใช้ชอล์กวาดขีดไว้ก่อนก็ได้ เวลาเราวนซิปเข็มจะได้ไม่เย็บปักโดนหัวซิปนะคะ เวลาวางให้ขอบซิปชนกับ ให้ขอบซิปเสมอกันกับขอบสาบตรงนี้นะคะ คว่ำซิปลงนะ แบบนี้นะคะ ระวังหัวซิปตรงนี้มันจะไปชนกับเส้นที่เราวนซิปฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเข็มจะหักนะ พับหางซิปขึ้นข้างนึงนะคะ หัวซิปจะอยู่ตรงนี้นะคะ เย็บกางเกงยีนเราก็จะปักได้แน่นๆหน่อยนะคะ เย็บให้ตรงเส้นเดิมที่เขาเย็บไว้นะคะ โค้งมนๆสวยๆนะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บซิปติดกับสาบฝั่งนี้นะคะ เย็บให้ตรงกับรอยเดิมนะคะ ซิปขึ้นไปจ้า เดินยาวลงมานะคะ กันไว้นะคะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะสวนเป้านะคะ สวนเป้าตรงนี้ขึ้นมานะคะ เย็บสวนเป้านะคะ เสร็จแล้วก็เย็บทับคิ้วขอบนะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยนะ ถ้าแข็งมากค่อยๆเย็บนะคะ จุดไหนที่แข็งมากๆเราก็หมุนเข็มช่วยนะ เสร็จแล้วจ้า งานเปลี่ยนซิปกางเกงยีนนะคะ ซิปเหล็กนะคะ เรียบร้อยจ้า สวยงามจ้า